วันนี้มีมะจ่างกินครับ รู้จักบ๊ะจ่างไหม <laughs> มีหยังในบ๊ะจ่างนะครับเนาะ เขาเอิ้นแบบบ๊ะจ่างคือมะจ่าง บ๊ะจ่างแม่นบ่ มันมีหยัง อันนี้ในบัวบ่นี่ เออ อันนี้ในเมล็ดบัวนะครับ แม่นบ่ นี่เมล็ดบัวนะครับ สำหรับบางคนอาจจะบ่ฮู้นะครับว่ามีหยังแหน่ อันนี้เห็ดบ่ อันนี้เห็ด เห็ดหยัง เห็ดหลินจือ เห็ดหอม มีเห็ดหอมนะครับ นี่เห็ดหอม แกะให้เบิ่งนะครับเนาะว่ามีหยังนะครับเนาะ ใส่กับข้าวเหนียว อันนี้ไข่แดง อันนี้แบบถูกมาจากนะครับเนาะ ถ้าแบบแพงสิมีปิงนำนะครับเนาะ บ๊ะจ่างนี่นะครับเนาะ นี่บ่ไปอีก อิหยังนี่ อันนี้กุนเชียงครับ หาปิง หาปิง มันจะมีปิงทะเลด้วยนะครับ นี่ก็มีถั่วนะครับ ส่วนผสมนะครับเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ ข้าวต้มคนจีนซะเนาะครับเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าข้าวต้มคนจีน วันนี้ก็มีถั่วนะครับเนาะ แกะให้ดู แกะให้ดู มีอะไรอีกครับ ของกินเด้อครับ เดี๋ยวบ่แม่นของเล่นเด้อ แกะให้เบิ่ง ทำคอนเทนต์รอบตัวนะครับเนาะ ก่อนจะกินนะครับ เออ นี่เขาก็แกะเบิ่ง แต่ไม่มีปิงทะเลนะครับเนาะ ถ้าห่อจักบาทเนี่ย อันห่อ 35 นะครับเนาะ คันห่อละ 50 เพิ่นบ่จักคือจังสิมีปิงทะเล ปกติเพิ่นใส่ปิงทะเลนำเนาะครับเนาะ จะมีปิงทะเลอีกนะครับ งานบ๊ะจ่าง เพิ่นถูกหวยเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ซื้อมาให้กินบ่ เพิ่นถูกหวยแม่นบ่ เพิ่นก็ซื้อมาไหว้เนาะครับเนาะ ก็โอเคนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ นี่แหละครับแนวกินกับปิ้งหมู ขอบคุณมากๆ ที่รับชมคลิปครับ